ดึงมาเลย ได้ละ ได้ละจ้า ได้ละ หนึ่งตัว โอ้นี่ไงแฟบ ใส่ช่างใหญ่ก็ได้มั้งจัด อ่ะจัด กล้องอะไรวะ กล้องไม่ค่อยชัดเลยเฮ้ย กล้องท้ายไม่ค่อยชัดเลยเฮ้ย กล้องไม่ค่อยชัดจริงๆเลย
ฮะ
กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ iPhone หรืออะไร
พี่ไม่เช็ดอ่ะ
iPhone หรือไอ หวัดนก
ซัมซุงซื่อๆนี่แหละ
ซัมซุงนี่แหละ
มาแล้ว
จานแก๊สยกโชว์เลย
โอ้โห
โอ้ตัวที่หลุดนี่ใหญ่กว่านี้นะอ้วนกว่านี้ตัวที่หลุดไป
ตัวนี้ยาว
ตัวนี้ได้ยาว
ตัวนี้ปลายาว
ตัวนั้นอ้วนตับเลยเกยมันเกยหัวขึ้นมาใส่เชือกนะมันนอนนะ
ยกอย่างนี้ดีกว่าเสียว
จะมองเห็นพุงมันอยู่อะตัวเบลอเลยอันนี้น่าจะโอ้4 โลกว่าเนาะ
ดีกว่าเลย
4 โลกว่าสวาย
มันไม่ยาว
อันนี้ตัวที่3เนี่ย
ตัวที่สามสองตัวแรก
สองตัวแรก
สองตัวแรกหลุดคู่อะ
เกยอันนี้ตัวที่3ละ
ตัวใหญ่ดี
ตัวเล็กก็ตัวนั้นก็ไม่เล็กหรอกเบ็ดยืดเราก็ไม่เห็นเนาะเห็นนี้
มันก็เด็ดยืดไปนี่ตัวใหญ่เลย
ตะขอ
แต่
น้อยด้วย
หลุดใหญ่แน่ใส่กระชังเลยเราล่ามไหม
ใส่กระชังเหรอ
ใส่กระชังนี่ก็ได้กระชังใหญ่ไม่เป็นไรหรอก กำลังเดินเลาะหาที่เยี่ยวพอดีเลยได้ยินเสียง
วิ่งโป๊ดเลย
อันนี้ตัวที่3ไม่ตัวเนี่ย ไปเปลี่ยนเหยงแล้วมั้งหัวคำ เบ็ดก็ล่วงน้ำไปรีบไปเอาปลาเบ็ดล่วงน้ำไปอันหนึ่ง
หาไม่เจอด้วยเลย
ไอ้คันหมาเลยไอ้ตัวสีส้มเลยคันนั้น
แกดองเลย
เล่นชะโดเล่นปลาช่อนมาไม่รู้เท่าไหร่ละ
พี่เอา ใส่ก่อนเสียว
มันติดปากไหมฮะ
ติดไอเนี่ย
ปลดเลยก็ได้ เนี่ยไม่หล่น
ครีมอะไรวะ
ล็อกไว้แล้ว เดี๋ยว จับด้วย
เดี๋ยวไม่แน่นะ
ทำไหนละ จับหางไว้
เดี๋ยวจับอย่างเงี้ย
นะมันนี่
อ๋อ
โอ้กินเข้าในดีนะไม่เกี่ยวตัวช่างเนาะ
ทะลุอย่างเงี้ย
เกี่ยวช่างตัวเบ็ดนี่ สวยเลย โอ้ยมันยังน่า เสียงปลานะครับมีเสียงคนตด
เต็มปากครับผม
อืม
เอามือปลดดีกว่าพี่
มา
มือหนึงก็อยากถ่ายมือหนึงก็อยากปลดปลาก็เลย นี่จัดไม่ได้ตดนะ
ไม่
เสียงปลาเนาะ
อืมเจ๋ง
สุดแรกเอ้ายังจะไม่ไป
โอ้ไปปักอีก
อันนี้ตัวแรกครับ
โอ้ย
เพราะว่าหลุดไปแล้วสอง
กูสี่อยู่ได้พี่
อ่ะ วิดีโอหยุดเองเฮ้ยอัดไปอัดมา
ยังไม่หยุดพี่
นี่ไงปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ยังอยู่
เดินอยู่นี่มาอ่ะ
รอชมผลงานตัวต่อไป
ตัวต่อไป
ไม่รู้จะได้เปล่า
เพราะกลางวันเรานอนเอาแรงมาเยอะแล้ว คันตีปลอมลงนี่แหละนั่นหัวกลัวหัวปักกระชัง
มีคือ
ถ้า
ลากไม่เจอ
มันลงก้นมันน่าจะเห็นแล้วแหละปันนะ
แต่เมื่อกี้ต่อขึ้นแล้ว ขึ้นมาหน่อย
ขึ้นแล้วก็ขาด
<laughs> แต่ปักก็คงปักกระชังเนี่ยหัวมัน
ออก
ต้องรอพี่เขาขึ้นปลาขึ้นโอ้ปลาขึ้นใช้ไม่ได้หรอกเสียละ
นี่เวลาเดี๋ยวผมลากจะเจอเลยผมบอกว่าแต่เจอยากแล้วเนี่ยเพราะกระชังบังถ้าเกิดตรงๆเนี้ยลากง่าย
เดี๋ยว เบิกที่ร้านใช้ไหม
เบื่ออีกแล้ว
อันนี้เรือตะคันตกกุ้งเลย อันนี้เล่นล็อก
เบ็ด หมานไปช่อนด้วยคันนั้นอ่ะ
เบสเลยทีเนี้ย
โอ้ย
ลอกเบสนะ
ลอกไอ้
อัน
เนี้ยลอกหยดน้ำอะ
ธรรมดาก็พอแล้ว
ลอกสปินนิ่งแต่ว่าก็คว้างดี
อ๋อ ครับ ในรอบจุดหน้าของนี้ชอบ
อู้ล่อปลาช่อนมาตั้งเยอะคันนี้นะแก ล่อปลาช่อนมา หลายโลอ่ะนครนายกด้วยที่หนึ่ง
นครนายกอะเอามาไปเยอะเลย พวกจะเอาปลาไอ้ปลาจีน
ไปวัดเลย อ๋อ
มาแลกก็ปลาช่อน ดูนะเขาให้ตกไม่ตกก็ไปตีแล้ว
ไม่คุ้ม
เรียบร้อยโอเค รู้เรื่อง
รู้เรื่อง